ภพปัจจุบัน เขาคือผู้ที่ผู้คนนับถือว่าเป็นเจ้าพ่อผู้สูงศักดิ์ แต่ในอดีต เขาเป็นเพียงผู้ที่ถูกชิงชังรังเกียจ ไม่ว่าจะยืนอยู่บนแผ่นดินใด ใครเล่าจะเข้าใจความเจ็บแค้นของผู้ที่ไม่ว่าจะยืนอยู่บนฟากฝั่งใดของผืนน้ำ ก็ขึ้นชื่อว่ายืนอยู่บนแผ่นดินของศัตรู ศัตรูของผู้ให้กำเนิด หรือศัตรูของผู้ที่ชุบเลี้ยงจนเติบใหญ่ แม้จะยืนยันอยู่ทุกขณะจิตว่าไม่สำนึกเสียใจ แต่ความรู้สึกที่ติดค้างต่อนางหนึ่งผลักดันให้เขาขึ้นจากผืนน้ำเพื่อเธอผู้นั้น กงล้อแห่งความผูกพันจึงขับเคลื่อนเรื่องราวให้ดำเนินไป สุดท้ายแล้ว เขาจะได้ยินคำที่เขาต้องการได้ยิน จากเธอผู้นั้นหรือไม่ ติดตามได้ใน ผู้ดับแผ่นดิน ตอนที่ 4 แต่ครั้งปรัมปรา ภาพของน้ำที่ล้อมรอบกายพลันหายไป วริยารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังลอยขึ้นสู่ที่สูงเรื่อยๆ ชายผู้ประกาศว่าเขาเคยมีนามว่าปัลลวะหยุดดีดซึงแล้ว เขาลุกขึ้นเคียงข้างเธอ มองลงไปเบื้องล่าง เห็นภาพภูเขาสูงต่ำสลับสล่าง นาข้าวเขียวขจี ผู้คนตัวเท่ามดเดินกันอยู่ขวักไขว่ แล้วภาพนั้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนเธอและปัลลวะยืนอยู่บนยานอวกาศที่ประกอบขึ้นด้วยน้ำทั้งหมด และลอยลงมาใกล้ผืนดินเรื่อยๆ และเมื่อมาใกล้ เสียงขับขานด้วยภาษาโบราณดังกังวาน เธอจับความได้กระท่อนกระแท่น ไม่ต่อเนื่องตลอด จีก่อดินเป็นหญ้า ก่อเป็นฟ้าท่อถ่วงเหตุ ก่อเป็นดินเจ็ดก้อน ก่อเป็นน้ำก้าวแควปากแทเท้ายามนั้นปู่เจ้าโชโค้มฟ้า จึงตัดสายบนให้มา ตัดสายฟ้าให้ขาด ฟ้าจังหวาดเมือเหนือ ยามนั้นฟ้าจังแล้งสีแสด แดดสีสาว หัวควายจึงตายอยากหญ้า บ่าวค้าตายห่างทาง เข้าอยู่ให้ตายผอย หอยอยู่นาตายแล้ง แสงแดดภายนอกจัดจ้าขึ้นเรื่อยๆ นาข้าวเขียวขจีค่อยๆแล้งแห้งลง ต้นข้าวเปลี่ยนจากเขียวสดเป็นเหลืองแห้ง แม่น้ำที่เต็มไปด้วยน้ำไหลเรื่อย ค่อยๆแห้งลงจนเป็นเพียงรอยทรายยาว เสียงขับขานในตอนท้ายแหบโหยขึ้นเรื่อยๆ ราวผู้ขับกำลังอ่อนแรง สุดท้ายเขาก็ไม่อาจคอนซึงด้ามยาวในมือได้ ลอยหลุดร่วงลง พร้อมเสียงขับที่ขาดหาย คนคนนั้นดีดซึงด้ามยาวเหมือนคุณเลย วารยาเอ่ยขึ้น สมัยนั้น เขาไม่ได้เรียกว่าซึงหรอก เขาเรียกว่าติง เป็นเครื่องดนตรีศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ติดต่อกับทวยแถนบนฟ้า แถน คนพวกนี้เป็นคนลาวเหรอคะ ไม่หรอกสมัยนั้น ไม่มีการแบ่งแยกกันด้วยอะไรทั้งสิ้น ทุกคนเป็นคนเหมือนกัน จะคนบ้านเหนือ คนบ้านใต้ก็คือคน ที่ที่เราเห็นตอนนี้คือเมืองบน แผ่นดินดั้งเดิมของคนในแถบนี้ แถนก็คือบรรพบุรุษที่ไปอยู่บนฟ้า คนเมืองบนเคยไปมาหาสู่กับแถนได้ แต่แล้วเส้นทางก็ขาดไป เมื่อความแห้งแล้งมาเยือน แถนก็ไม่ลงมาช่วยเหลือ คนเมืองบนจึงลำบากมาก ทำไมแถนของคุณถึงเหมือนมนุษย์ต่างดาว ไม่เห็นเหมือนเทวดาเลย ทำไม เทวดาก็ต้องมีฤทธิ์ ไปไหนมาไหนได้ดังใจนึก นี่แค่ทางขาด กลับมาไม่ได้ เหมือนมนุษย์ต่างดาวที่ยานอวกาศพังมากกว่า หรือสมัยที่คุณเป็นมนุษย์ ไม่มีมนุษย์ต่างดาว ปัลลวะนิ่งไปไม่ตอบ ไม่รู้ว่าเขาจงใจไม่ตอบ หรือเพราะไม่เข้าใจความหมายของเธอกันแน่ ครู่ใหญ่เขาจึงเอ่ยออกมา เมื่อไม่สามารถติดต่อกับแถนได้ เมืองบนก็ไม่ใช่ที่ที่พวกเขาควรอยู่ ผู้คนที่ยังไม่ตาย จึงอพยพออกไประลอกแล้วระลอกเล่า สุดท้ายเมืองบนก็ร้างไป ภาพด้านล่างเป็นไปตามที่เขาบรรยาย ผู้คนจำนวนมากทอดกายเกลื่อนกลาดกับพื้นดิน เพราะความร้อนแล้งจนไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้ แผ่นดินที่แตกระแหง ไม่เหลือน้ำสักหยดเดียว นี่กระมังที่เธอเคยอ่านในวรรณคดี สมัยที่ยังเป็นนักเรียน จากเริ่มจากราพานเมื่อไม่ กล่าวถึงตะวันเจ็ดอันรุ่ง น้ำแรงค่อยขอดหาย เจ็ดปลามันพุ่งล่าเป็นไฟ แล้วคนพวกนี้อพยพไปที่ไหนกัน แทนคำตอบ ภาพข้างหน้าค่อยๆเลื่อนผ่านไป เหมือนภาพยนตร์ที่กำลังเปลี่ยนฉาก หรือไม่เช่นนั้น สิ่งที่ห่อหุ้มเธอและเขาอยู่ในนี้ ค่อยๆเลื่อนไป ภาพของชายหาดริมทะเลปรากฏขึ้น พร้อมกับภาพน้ำทะเลลดระดับลงอย่างรวดเร็ว จนสัตว์น้ำตายเกลื่อนกลาด ที่ยังไม่ตายก็ดิ้นกระเสือกกระสน รอลมหายใจสุดท้าย เรือแพเกยตื้น กลิ้งระเกะระกะเกลื่อนไปหมด วาริยาใจหายว่า ภาพเหตุการณ์คลื่นสึนามิถล่มภาคใต้ เมื่อตอนที่ยังเด็ก ฉายชัดขึ้นในความทรงจำ น้ำทะเลลดลงไปมากแบบนี้ จะเกิดสึนามิขึ้นหรือคะ คราวนั้น ปลาอานนท์ไม่ได้ไหวกายดอก มีแต่พระสมุทรที่เร้นองค์คืนวิมานเท่านั้น วริยาทำหน้าเบ้ อีตานี่พูดจาภาษาลิเกอีกแล้ว โลกกลมต่างหาก ไม่ได้แบเรียบราบเหมือนตัวปลา อย่างคนสมัยก่อนเชื่อสักหน่อย รอยยิ้ม ขันกลับปรากฏบนใบหน้าของบุรุษนั้น กึ่งเยาะกึ่งเอ็นดู แล้วสิ่งที่คนสมัยเจ้าบอกว่า เมื่อชนกันแล้วจะทำให้เกิดแผ่นดินไหว มิได้แบนดอกหรือ ดูเอาเถิด สิ่งที่จะตอบในสิ่งที่เจ้าสงสัยอยู่นั่น กลุ่มคนจำนวนมากทั้งชายหญิง ล่าเรือลำใหญ่ใกล้เข้าเรื่อยๆ แล้วเลยผ่านตรงไปยังชายทะเลที่เห็นอยู่ไกลๆ วาริยารู้สึกว่าเธอนั้นเคลื่อนที่ตามหลังคนกลุ่มนั้นไปห่างๆ ทางด้านหลัง เห็นกระทั่งพวกเขาลากเรือลงน้ำอย่างทุลักทุเล กลุ่มคนอีกพวกที่ตามมาข้างหลัง หอบข้าวของพรุงพรังตามมา และทยอยขนขึ้นเรือ คุณจะบอกว่าคนเมืองบนของคุณ คือโนอาห์ที่อพยพลงเรือหรือคะ แต่นั่นมันตอนน้ำท่วมโลกไม่ได้แล้งอย่างนี้ เปล่า คนเมืองบนกลุ่มนี้ แค่อพยพหมายไปตายเอาดาบหน้า พวกเขาเชื่อมั่นในท้องทะเล เพราะเคยหากินกับท้องทะเลมาแต่ตานาย นับถือปลาเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูล พวกเขาเชื่อมั่นว่า ปลาที่ว่ายอยู่ในทะเล จะนำทางพวกเขาไปพ้นหายนะแห่งนี้ พวกเขาแล่นเรือตามกระแสน้ำและกระแสลม ลงใต้ไปเรื่อยๆ จนพบดินแดนดินดำน้ำชุ่มอยู่ทางใต้ มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลจากเหนือลงใต้ ก่อนจะอ้อมมาออกทะเลด้านตะวันออก กั้นแยกดินแดนนี้ออกมาจากเทือกเขาสูงทางตอนบน พวกเขาเลยลงหลักปักฐานสร้างเมืองใหม่ขึ้นที่นี่ เรียกว่าเมืองลุ่ม และคนพวกนี้ก็เรียกตัวเองว่าเป็นพวกด้ำแม่ลวง พ้นภัยพิบัติมาได้ เพราะความคุ้มครองจากปลาและสัตว์น้ำในทะเล เอาละ เราไปดูที่อื่นต่อกันเถอะ ภาพด้านนอกเลือนร่าไปอย่างรวดเร็ว ผลปรากฏชัดอีกครั้ง ก็เป็นเทือกเขาอันแห้งแล้งที่เมืองบน ผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้อพยพลงทะเลเช่นกลุ่มแรก แต่กลับรวมกลุ่มอุ้มลูกจูงหลาน เดินลัดเลาะไปตามซอกเขาลงไปด้านล่าง นานๆครั้ง พวกเขาก็แหงนหน้าขึ้นฟ้า ชี้ชวนกันดูหมูนกที่บินไปมา ด้วยสีหน้าเปี่ยมหวัง วริยาอดถามขึ้นมาไม่ได้ ทำไมคนพวกนี้ไม่ไปลงเรืออพยพเหมือนพวกนั้นล่ะคะ มาเดินกันอยู่ที่นี่ทำไม พวกนี้เป็นตระกูลใหญ่อีกตระกูลหนึ่งของเมืองบน เรียกตัวเองว่าด้ามแม่นก นับถือนกเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ พวกนี้หากินทางทำไร่ทำนามาแต่ปู่ย่า ไม่ได้เชี่ยวชาญทางน้ำทางทะเล เหมือนพวกด้ามแม่ลวง พวกนี้ไม่ยอมอพยพไปทางเรือ พวกเขาเชื่อว่าฝูงนกบนท้องฟ้าต่างหาก ที่จะนำทางไปให้พ้นภัยพิบัติ พวกเขาอพยพลงใต้ ตามทิศทางการบินลงใต้ของนก จนสุดท้าย เมื่อพ้นแนวเทือกเขาอันแห้งแล้ง ก็พบกับดินแดนดินดำน้ำชุ่ม มีแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลลงมาแต่ทางเหนือ อ้อมวกไปลงทะเลด้านตะวันออก พวกเขาเลยลงหลักปักฐาน สร้างเมืองกันใหม่ที่นี่ เรียกเมืองของตนว่าเมืองผา พวกเขาเชื่อว่า พวกเขาพ้นภัยพิบัติมาได้ ก็รับความคุ้มครองจากนก และสัตว์ปีกบนท้องฟ้า นี่ไม่ได้หมายความว่า คนเมืองลุ่มกับคนเมืองผา ก็คือคนเมืองบน ที่อพยพหนีภัยกันมาคนละทางกัน และมาสร้างเมืองใหม่อยู่ห่างกัน แค่แม่น้ำสายเดียวกั้นกลาง ถูกแล้ว ความจริงคืออย่างนั้น แต่น่าเสียดาย คนทั้งสองเมืองเชื่อมั่นในด้ามตระกูล และศักดิ์สิทธิ์ของตน เชื่อมั่นว่า มีแต่พวกตนเท่านั้นที่รอดชีวิตมาแต่เมืองบน คนอีกเมืองคือคนต่างเผ่าต่างพวก ยิ่งนานวัน เรื่องเล่าของทั้งสองเมือง ก็ยิ่งตอกย้ำความแตกต่างกัน จนสุดท้าย ความจริงที่มีต้นตระกูลเหมือนกัน ก็กลายเป็นเรื่องลึกลับ ไม่มีคนเมืองลุ่มและคนเมืองผาผู้ใดรู้ นอกจากคนที่อยู่ในตระกูลปุโรหิต หรือหมอเมืองเท่านั้น แล้วทำไมคุณรู้ เมื่อครั้งที่ข้ามีนามว่าปัลลวะ ข้าเติบโตขึ้นมา ในตระกูลหมอเมืองของเมืองผา เสียงนั้นดูแหบโหยเหมือนสิ้นแรง แต่กลับทำให้ภาพบางอย่างชัดขึ้น ในความทรงจำของวาริยา ภาพของบุรุษนี้แต่งกายด้วยชุดขาวล้วนเหมือนนักบวช มุ่นผมเป็นมวยไว้กลางศีรษะ ใบหน้านิ่งสนิทเหมือนไม่มีความรู้สึก มีแต่แววตาที่เหมือนคนอมโศก เศร้าสร้อยสิ้นหวัง แต่แล้วแววตานั้นก็เปลี่ยนไป เป็นแววตาของคนที่แบกความแค้นแสนสาหัส ราวกับโกรธแค้นคนทั้งโลก จ้องมาที่เธออย่างคุกคามหมายชีวิต จนเธอเผลอผงะถอยโดยไม่รู้ตัว เป็นอะไรไป เสียงนั้นอ่อนโยนเหมือนห่วงใย และฟังดูคุ้นเคยโดยฉับพลัน เปล่า ฉันแค่ รู้สึกเหมือนจะจำคุณได้ แล้วจำได้ไหมว่าเกิดอะไรต่อจากนี้ เสียงนั้นทอดอ่อนโยนอย่างมีความหวัง แต่วารยาส่ายหน้า ฉันจะจำได้ยังไง ฉันเคยอยู่ในสมัยนั้นกับคุณหรือ ปัลลวะไม่ตอบแต่ยิ้มอ่อนโยน ถ้าเช่นนั้นเราไปดูกันต่อเถอะ บัดนี้ภาพเทือกเขาและกลุ่มผู้คนที่อพยพลงใต้หายไปแล้ว เบื้องล่างเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ทอดไหลอย่างเชื่องช้า หลังจากที่ไหลฝ่าแผ่นดินมายาวไกล ด้านที่แม่น้ำไหลออกทะเลนั้น แตกเป็นทางน้ำย่อยๆมากมาย แผ่เป็นรูปพัด ลักษณะไม่ต่างจากดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ หรือแม่น้ำโขงที่เธอเคยเห็นในแผนที่ ผู้คนคลาคล่ำทั้งมาจับปลา ทั้งทดน้ำเข้าสู่แผ่นดินของตน เพื่อใช้ในการเพาะปลูก แม่น้ำสายนี้คือแม่น้ำโพ หรือแม่น้ำโป ด้านเหนือหรือฝั่งซ้ายของแม่น้ำ เป็นของเมืองผา ด้านใต้ หรือฝั่งขวาของแม่น้ำเป็นเมืองลุ่ม ที่นี่คงอุดมสมบูรณ์มากกว่าเมืองบนมากนะคะ ใช่ แต่น่าเสียดาย ที่เมื่อมาถึงที่นี่ คนเมืองบนก็กลายเป็นคนเมืองลุ่มกับเมืองผา ไม่รู้สึกถึงความผูกพันใดๆต่อกันอีกแล้ว ความอุดมสมบูรณ์ที่มีมากเกินพอ ก็กลายเป็นไม่พอ แล้วก็กลายเป็นความขัดแย้ง ปัญหาการแย่งชิงทรัพยากร เป็นปัญหาใหญ่ของโลกมาจนทุกวันนี้แหละค่ะ กลายเป็นการล่าอาณานิคม สงครามโลก มากมายนับไม่ถ้วน ว่าแต่ว่า คุณเติบโตในตระกูลหมอเมืองของเมืองผา คุณก็เป็นคนเมืองผาใช่ไหมคะ ข้าเติบโตในเมืองผาก็จริง แต่พ่อแม่ของข้าเป็นคนเมืองลุ่ม ญาติพี่น้องของข้าก็อยู่ในเมืองลุ่ม ข้าก็เลยไม่รู้ว่า ข้าควรจะเป็นคนเมืองไหนดี ก็เป็นทั้งสองเมืองสิคะ ดีออกเป็นลูกครึ่ง วริยาชะงัก เมื่อสังเกตเห็นสีหน้าของอีกฝ่ายเจือนไป เหมือนข่มความเจ็บปวดอย่างสุดแสน จนเธอรู้สึกได้ถึงความไหวสะเทือนของบริเวณที่เธอยืนอยู่ ภาพแม่น้ำตรงหน้าไหวพร่าไปครู่ ก่อนจะกลับคืนเป็นปกติ คุณเป็นอะไรไป สมัยนั้น ไม่มีอะไรที่อยู่ตรงกลาง ระหว่างเมืองลุ่มกับเมืองผา ระหว่างเส้นบางๆ ที่ขีดคั่น ทั้งบนแผ่นดินและในหัวใจคน ถ้าไม่ยืนอยู่ข้างเมืองผา ก็คือกลายเป็นฝ่ายเมืองลุ่ม ไปดูกัน ว่าสุดท้ายเมืองผาและเมืองลุ่ม จบลงอย่างไร ภาพเบื้องล่างเปลี่ยนไป เป็นผู้คนจำนวนมากขับเรือเข้าโจมตีกันกลางแม่น้ำโพ ต่างฝ่ายต่างใช้อาวุธประหัตประหารกันอย่างเอาเป็นเอาตาย วาริยาอึ้งนิ่งไปนานก่อนจะเอ่ยขึ้น ข้างล่างนั่นเกิดอะไรขึ้นหรือคะ ทำไมถึงทะเลาะกันใหญ่โตปานนั้น ผลพวงจากการสั่งสมความเกลียดชังมานานเป็นพันปี คนเมืองผาที่นับถือนก ถือว่าพวกตนยิ่งใหญ่กว่าเพราะนกกินปลาได้ ส่วนพวกเมืองลุ่มที่นับถือปลา ก็ถือว่าปลายิ่งใหญ่กว่าเพราะอยู่ในน้ำได้ ในขณะที่พวกนกได้แต่จับปลาซิวปลาสร้อย ถ้าพลาดจมน้ำก็ตาย แม่น้ำโพนี้มีปลาชนิดหนึ่ง ตัวใหญ่กว่าปลาอื่น จะว่ายทวนน้ำเข้ามาวางไข่ในฤดูฝน คนเมืองลุ่มถือว่าเป็นปลาศักดิ์สิทธิ์ ไม่จับกินเป็นอาหาร และเหยี่ยวสีขาวชนิดหนึ่ง ที่หนีหนาวจากเมืองเหนือมาที่นี่ ตอนฤดูหนาว ก็เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองผาเช่นกัน เดาได้ไหมว่าที่ทะเลาะกันใหญ่โตนั่นเกิดจากอะไร เพราะสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั่นหรือเปล่าคะ ตอนนั้น ทั้งสองเมืองแบ่งใช้แม่น้ำโพกันคนละครึ่งแม่น้ำตามร่องน้ำลึกสุด คนทั้งสองเมืองห้ามรุกล้ำเส้นกั้นที่มองไม่เห็นนี้ แต่คนเมืองลุ่มที่ชำนาญเรื่องการจับปลาและออกหาปลาเป็นอาชีพหลัก มักพลาดล้ำแดนเข้าไปในเขตเมืองผาบ่อยๆ คนเมืองผาก็เลย ออกมาล้างแค้นในการยกเรือมาดักตีกันเนี่ยนะ ก็แค่ล้ำแดน มันยิ่งกว่านั้น คนเมืองผาแก้แค้น ด้วยการดักฆ่าปลาศักดิ์สิทธิ์ของเมืองลุ่ม มาทำอาหารกินเยาะเย้ย พอถึงฤดูหนาว คนเมืองลุ่มก็เลยดักยิงเหยี่ยวศักดิ์สิทธิ์ของเมืองผา มาทำอาหารกินบ้าง สุดท้ายก็จบลงด้วยภาพที่เห็น บ้าแท้ๆ ตีกันไปตีกันมาเหมือนเด็ก สัตว์ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็พลอยตายไปด้วย ภาพเบื้องล่างที่เป็นการตะลุมบอนกลางลำน้ำเลือนหายไปแล้ว กลายเป็นกองทัพที่มีผู้คนมหาศาลทั้งทัพบกและทัพเรือยกพลมาแน่นแม่น้ำและทยอยข้ามไป กองทัพนั้นมาจากเมืองที่อยู่ทางเหนือ ยกลงไปตีเมืองทางใต้ เมืองใต้พยายามยกทัพมาต้านทานแต่ด้วยกำลังคนที่น้อยกว่าจึงแตกพ่าย ถอยร่นไปเรื่อยๆ สงคราม วริยาครางเสียงแหบโหย แทบไม่เชื่อสายตา ทำไมป่าเถื่อนกันอย่างนี้ แค่ฆ่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของอีกฝ่าย ถึงขั้นต้องยกทัพออกมาฆ่ากัน เมื่อศักดิ์ศรีบังตา คนเราทำได้ทุกอย่าง เพื่อรักษาศักดิ์ศรีที่มองไม่เห็น กินไม่ได้ การตะลุมบอนกลางแม่น้ำคราวนั้น เมืองผาแพ้ เพราะชำนาญทางน้ำสู้เมืองลุ่มไม่ได้ เมืองลุ่มที่เป็นฝ่ายชนะ โห่ร้องเยาะเย้ยดูถูกคนเมืองผาอย่างมาก เมืองผาได้แต่รอโอกาส สั่งสมความแค้น เวลาผ่านไป1 ปี ปีนั้น เมืองลุ่มเกิดน้ำท่วมใหญ่ เสียหายมาก พอน้ำลด เมืองผาที่เก็บความแค้นสุมอกมาร่วมปี ก็ยกทัพบกทัพเรือไปถล่มเมืองลุ่มล้างแค้น โธ่ วริยาครางในลำคออย่างสะเทือนใจ บ้านเมืองของศัตรู ศัตรูที่เป็นเครือญาติกันมาก่อน กำลังเดือดร้อนเพราะอุทกภัย แต่นอกจากไม่ช่วยเหลือกันแล้วยังซ้ำเติม เธอมองลงไปเบื้องล่าง ภาพกองทัพเมืองผาที่ถือธงนก กำลังรุกคืบไปข้างหน้า ไล่ตีทัพเมืองลุ่มที่ถือธงปลาจนแตกพ่ายไปเป็นระยะระยะ นั่นเมืองลุ่มกำลังจะแพ้ใช่ไหม ใช่ สุดท้ายเมืองลุ่มถูกทำลายย่อยยับ บ้านเมืองถูกเผาผลาญพินาศสิ้น เจ้าเมืองถูกฆ่า เชื้อสายเจ้าเมืองกระจัดพลัดพรายกันไปหมด เมืองผาควบรวมเมืองลุ่ม เป็นของตนเองตั้งแต่วันนั้น ภาพควันไฟคลุ้งขโมงด้านล่าง ทำให้วาริยาสังเวชใจ สงครามไม่เคยให้ผลดีแก่ใครเลย มีแต่ความโหดเหี้ยมป่าเถื่อน และเหมือนนึกอะไรได้ เธอเงยหน้าขึ้นมองบุรุษผู้เล่าทันที คุณบอกว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณอยู่เมืองลุ่ม พวกเขาไปยังไงกันบ้างคะ ตอนเกิดสงครามนี้ ใบหน้าอันประกอบด้วยน้ำนั้น มองเหม่อไปไกล ยามที่เอ่ยคำพูดออกมาช้าๆ ตายหมด เหลือพี่ชายคนเดียว ข้าไปอยู่เมืองผาหลังสงครามคราวนี้ แล้วอย่างนี้ใครจะมีแก่ใจมาทำจารึกอันนั้นหรือคะ จารึกที่เจ้าเห็นนั้น สร้างขึ้นหลังจากนี้อีกชั่วอายุคนหนึ่ง คนเมืองลุ่มที่แพ้ ไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจเมืองผาตลอดไป พวกเขารวมกำลังขึ้นมาสู้ เกิดสงครามใหญ่อีกครั้ง สงครามคราวนี้สิ้นสุดลง เมื่อเกิดแผ่นดินถล่มครั้งใหญ่ ดินแดนส่วนใหญ่ของเมืองลุ่มและเมืองผา กลายเป็นทะเล คนเมืองผาที่รอดชีวิต เป็นผู้ทำจารึกอันนั้น เพื่ออุทิศให้ข้า บุรุษลึกลับเริ่มดูดซึงหรือติงในมือขึ้นอีกครั้ง ภาพที่เห็นเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาตลอด ค่อยๆห่างหายออกไป พร้อมกับความรู้สึกว่า บริเวณที่ยืนอยู่กำลังเคลื่อนที่ วาริยารู้ทันทีว่า เขาเตรียมจะส่งเธอกลับแล้ว เธอพยายามขืนตัวเอง ไม่คล้อยตามเสียงดนตรีนั้น เอ่ยถามขึ้นว่า เรื่องเล่าของคุณจบแล้วหรือคะ แล้วคุณอยู่ตรงไหน ฉันอยู่ตรงไหน คุณจะจบห้วนๆอย่างนี้ไม่ได้นะ ข้าเป็นคนดับแผ่นดินเพื่อยุติสงคราม ส่วนเจ้าตายไป ตั้งแต่ก่อนสงครามยุติ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น วริยา พยายามระลึกถึงเนื้อความในจารึกที่เขาเคยขับให้ฟัง ในขณะที่เสียงดีดซึงดังขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อร่างของบุรุษที่ประกอบขึ้นจากน้ำกำลังจะเลือนไป เสียงเขากระซิบย้ำเตือนให้เธอลืมทุกอย่างและกลับไปเสีย ฉันจะไม่ลืม ฉันจะจำให้ได้ และแล้ว เธอก็รำลึกถึงถ้อยคำในจารึกนั้นได้ คิดว่า เจ้าอิ่มข้าวลืมยาง ลืมเพื่อนจางห่างเชื้อ ลืมสิ้นทางเดินเก่า กลับลิ้นเชื่อเลือดเดิม กว่ารู้ก็หมดแก้ทางใด เจ้าดับไปแหลกแล้ว ฝังกายใต้น้ำไหลหลากเชี่ยว ดับดินแผ้วผูกกรรม นี่ปัลลวะจะหนีไปไหน คิดแค่จะมาบอกเรื่องราวครึ่งๆกลางๆแบบนี้ไม่ได้นะ วริยาตะโกนเรียกออกไปอย่างลืมตัว ไม่รู้ว่าความรู้สึกยำเกรงแต่แรกหายไปไหน กลับกลายเป็นว่าเธอเรียกเขา เหมือนอย่างคนเคยคุ้นกันเป็นแรมปี ได้ผล เสียงดีดซึงยุติลง พร้อมกับร่างของปัลลวะ ปรากฏชัดขึ้นอีกครั้ง ดวงหน้านั้นจ้องมาที่เธอ ด้วยความรู้สึกที่ยากจะกล่าว เหมือนตัดพ้อ เหมือนน้อยใจ เหมือนรู้สึกผิด จนเธอรู้สึกวูบไหวในใจ อย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน เจ้าสงสัยอะไรอีก ลืมเพื่อนจางห่างเชื้อหมายถึงใคร แล้วกลับลิ้นเชื่อเลือดเดิมล่ะ หมายถึงอะไร หรือคุณที่เป็นคนเมืองลุ่มมาก่อน ทรยศเมืองผาไปเข้ากับเมืองลุ่ม ทำลายจนเมืองผาพังพินาศ ใช่ไหม จารึกนั่นมีไว้ เพื่อประจานคุณใช่ไหม ฉับพลัน แววตาที่หม่นเศร้าเปลี่ยนเป็นฉุนโกรธ วาววับราวพระอาทิตย์สองดวง สะท้อนแสงบนผิวน้ำพร้อมกัน น้ำเสียงเปลี่ยนจากทอดอ่อนโยนระคนเศร้า กลายเป็นเฉียบขาดดุดันในทันที ไม่ว่าจะผ่านมานานเท่าใด เจ้าก็ตราหน้าว่าข้าเป็นคนทรยศเสมอ ทั้งที่จริงข้าไม่เคยทรยศ แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง คุณจำได้คุณก็เล่ามาสิ เรื่องทุกอย่างที่เจ้าควรรู้ ก็รู้หมดแล้ว ตอนนี้ขอให้เจ้ารักษาสัญญา กลับบ้านไป อย่ากลับไปที่วัดหาดขาวอีก อย่ากลับไปอีก เสียงสุดท้ายของบุรุษนั้นสะท้อนก้องกลับไปกลับมา พร้อมๆกับร่างของเขาที่ใหญ่ทะมึนขึ้น จนกลายเป็นคลื่นยักษ์ที่พร้อมถาโถมทำลายทุกอย่างบนฝั่งให้พินาศ วาริยารู้สึกหนาวเยือก เหมือนจมอยู่ในทะเลมานาน และรู้สึกเหมือนร่างถูกโยนไปมากับเกลียวคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง กระนั้นเธอก็ยังตะโกนสวนกลับไปอย่างไม่ยอมแพ้ ไม่ ฉันจะไป ตราบใดที่ฉันยังไม่รู้ว่า เมืองผาพังพินาศเพราะใครทรยศ ฉันจะกลับไป ฉันจะรู้ให้ได้ แล้ววริยาก็รู้สึกเหมือนร่างที่ถูกคลื่นซัดขึ้นจนสูงลิ่วนั้น หล่นร่วงลงสู่ที่ต่ำอย่างแรง เหมือนกระแทกกับโขดหินข้างล่างจนรู้สึกเจ็บ วริยารู้สึกตัวอีกครั้ง เธอไม่ได้ไปที่ไหนเลย ที่แท้ เธอพลาดหล่นมาจากโซฟาที่เผลอนั่งหลับไป และที่เย็นยะเยือกจนเหมือนอยู่ในทะเล ก็เพราะโซฟาตัวนี้อยู่ตรงตำแหน่งที่ลมแอร์ตกพอดี และตัวเธอนั่งตากแอร์จนผิวเย็นเฉียบไปหมด กระนั้น เรื่องราวทั้งหมดที่ได้เห็นมา ที่บุรุษประหลาดที่มีนามว่าปัลลวะเล่าให้ฟัง ก็ยังอยู่ในความทรงจำ และคำพูดสุดท้ายที่เธอตะโกนออกไปจนสุดเสียง ก็ยังจำได้แม่นยำไม่ลืมเช่นกัน ไม่ ฉันจะไป ตราบใดที่ฉันยังไม่รู้ว่าเมืองผา พังพินาศเพราะใครทรยศ ฉันจะกลับไป ฉันจะรู้ให้ได้ ปัลลวะ ไม่ว่าคุณจะได้ยินที่ฉันพูดหรือไม่ก็ตาม ฉันหมายความตามนั้นจริงๆ ถ้าฉันยังไม่รู้ในเรื่องที่คุณไม่ยอมเล่า ฉันก็จะไปที่วัดหาดขาว วริยาพึมพำกับตัวเอง และเธอมั่นใจว่า บุรุษผู้มีนามว่าปัลลวะ ก็ได้ยินสิ่งที่เธอพูดเช่นกัน และเขาก็ควรรู้ว่า ไม่มีใครจะมาห้ามเธอได้ ติดตามนิยายเรื่องผู้ดับแผ่นดิน ในรูปแบบอีบุ๊กและนวนิยายออนไลน์ เต็มเรื่องได้ที่ mebmarket.com readawrite เด็กดี และ fictionlog